สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับมาสรุปข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับมาปรีวิวเจอกับสเปอร์คืนนี้นะครับแล้วก็มาเคลียร์ข่าวกันให้ชัดเรื่องของแอรอนแรมสเดลกับเชลซีรวมไปถึงอันโตนิโอคอนเต้ที่มีข่าวลือบอกว่าเสนอตัวอยากคุมเชลซีด้วยนะครับรอฟังกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับเริ่มจากนี่นะครับใครกำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลาน มาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยครับ มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 นะครับ ติดต่อทางเพจ หรือโทรที่เบอร์ 0819294229 ได้เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วย การันตีว่าโรงเรียนดีแน่นอนนะครับปีเตอร์โบ๊ทไปทัวร์ school มาเรียบร้อยการันตีดีแน่นอนนะครับแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาของกินมันๆเพลินๆก่อนดูบอลคืนนี้ไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือกันได้เลยครับไปชม VTR กันหน่อยครับ
มึงเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ถ้าไปสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับบอกมาจากช่องของ Petr Boat นะครับมีส่วนลดพิเศษมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้2วันต่อวันนะครับไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume กันได้เลยครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone หรือ Vuitton นะครับมีครบเลยเจ้าของแฟนเชลซีด้วยนะครับคุณทักไปสอบถามได้จะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆบอกเลยว่ามีครบหมดเลย Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Petr Boat ด้วยนะครับฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆการันตีใช้ดีแน่นอนนะครับฝาก Kodcool Perfume กันด้วยนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่กำลังรอกิจกรรมจากสิงห์ World of Football นะครับเดี๋ยวกลางเดือนนี้ผมจะไปอังกฤษและไปถ่ายทำ Rock Exclusive ทัวร์สนามซ้อมคอปแฮมการันตีจัดหนักจัดเต็มแน่นอนจะมีอะไร Exclusive ก็รอติดตามชมคลิประหว่างสิงห์กับปีเตอร์โบ๊ทได้เลยนะครับโอเคมาเริ่มข่าวกันครับเริ่มกันที่โอ้โหฟอร์มของคนนี้ เมื่อคืนครับเอียนมาเซนนะครับพาโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับกุมความได้เปรียบนะครับเอาชนะเปแอสเชไปก่อน 1-0 นะครับแล้วก็ทำให้มีโอกาสได้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยแล้วก็สถิติส่วนตัวเมื่อคืนนี้จัดว่าดีใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาจ่ายบอลสร้างโอกาส 1 ครั้งเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ 1 ครั้งเรียกฟาวล์ 2 ครั้งครอสบอลจากด้านข้างเนี่ยเข้าเป้าแบบ 100% นะครับโยนบอลยาวเข้าเป้า 2 ครั้งเกมรับเข้าปะทะชนะไป 2 ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลเยอะสุดในเกมนี้เลยครับ 4 ครั้งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกมรับของดอร์ทมุนด์เมื่อวานนี้ไม่เสียประตูด้วยนะครับว่ากันตามตรงถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับสำหรับเอียนแมเซนเป็นเด็กปั้นเราด้วยแต่โปเชติโน่ไม่คิดจะใช้ครับน่าจะ ไม่ชอบฟูลแบ็กที่ตัวเล็กๆ พอจะเอาขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกก็ดันแย่งตำแหน่งพวกพาลเมอร์พวกนี้ไม่ได้นะครับทีมก็เลยไม่ได้ใช้งานเอียนแมเซนนะครับคือไอ้เรื่องของตัวเล็กเนี่ยผมว่าหลักๆคือพอชน่าจะมองกันที่เชลซีเสียประตูจากลูก set piece ง่ายก็เลยไม่คิดใช้นะครับดังนั้นถ้าไม่คิดจะใช้จริงๆ แล้วถ้าให้มัน win-win เนี่ย ก็ขอให้ดอร์ทมุนด์ยอมจ่ายตามค่าฉีกสัญญานะครับ35 ล้านปอนด์มีออปชั่นเซ็นสัญญาอยู่นะครับ35 ล้านถ้าคุณจ่ายเชลซีไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธไม่มีสิทธิ์ขวางคุณเอาไปได้ทันทีคำถามคือดอร์ทมุนด์จะยอมจ่ายหรือเปล่าเพราะก็มีข่าวว่าสนใจเซ็นถาวรกับเจดอนซานโชด้วยเมื่อคืนซานโชยังเถื่อนทำสถิติเลี้ยงบอลโหดมากนะครับ12 ครั้งซึ่งข่าวที่ผ่านมาคืออยากเซ็นถาวรทั้งคู่แต่ งบของดอร์ทมุนด์เราก็ไม่ทราบครับว่ามันจะมากน้อยขนาดไหนสมมติถ้ามันดีต่อเชลซีหน่อยถ้าจะเอาเงินนะก็ถ้าดอร์ทมุนด์อยากได้แมเซนก็เซ็นถาวรอยากได้ซานโชเนี่ยซานโชน่าจะค่าตัวแพงกว่าแมเซนก็ขอยืมกับแมนยูต่ออีกสักซีซั่นละกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงมาช่วยการเงินเชลซีทียกเว้นเชลซีเปลี่ยนโค้ช แล้วโค้ชอยากลองโค้ชอยากให้โอกาสเอียนแมเซนอันนั้นเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแต่เบื้องต้นถ้าโค้ชยังเป็นมาริซิโอ โปเชติโนก็คงจะไม่ใช้เอียนแมเซนต่อไปนะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของข่าวลือต่างๆมากมายกันหน่อยครับเรียกว่า ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวลือที่ tier ล่างๆแล้วคนสอบถามเรื่องนี้เยอะมากๆผมจะไล่เคลียร์ไปทีละข่าวเลยนะครับเริ่มจากเรื่องของอันโตนิโอคอนเต้ก่อนเลย เมื่อวานมีข่าวจากเกาโชแมกาโต้นะครับซึ่งผมเคยบอกอยู่แล้วครับว่าเป็นสื่อสาย gossip ของอิตาลีความน่าเชื่อถือเนี่ยไม่ค่อยเยอะคือคนได้ยินชื่อสื่อเจ้านี้บ่อยไม่ได้หมายความว่ามันแม่นนะครับเหมือนเดอะซันเนี่ยคุณได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆถามว่าแม่นไหมมันก็ไม่แม่นหรอกครับในเนื้อข่าวบอกว่าคอนเต้เนี่ยเขาอยากกลับมาพรีเมียร์ลีกและมีการเสนอตัวผ่านคนกลางนะครับผ่านตัวกลางที่มีความสัมพันธ์กับเชลซีว่าเฮ้ยอยากกลับไปคุมเชลซีว่ะ มันมีข่าวแบบนี้ออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมงครับและหลังจากนั้นฟาบริซิโอโรมาโนออกมาปัดทันที โรมาโนบอกว่าคอนเต้ยังไม่เคยเสนอตัวให้กับทีมไหนทั้งนั้น แล้วคอนเต้เองก็ยังไม่ได้เจรจาคืบหน้ากับสโมสรใดเลยหรือแม้แต่การคุยจริงจังกับทีมในอังกฤษก็ไม่มีดังนั้นข่าวที่คอนเต้เสนอตัวให้กับเชลซีเนี่ยไม่เป็นความจริงแน่นอนตอนนี้คอนเต้กำลังมีข่าวลือกับทางนาโปลีอยู่นะครับซึ่งก็เป็นไปได้แต่ยังไม่ได้มีการบรรลุข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นสถานะตอนนี้คือคอนเต้กำลังรอโปรเจกต์ที่คิดว่าใช่เท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่คอนเต้จะมาคุมเชลซีเสนอตัวคุมเชลซีโรมาโน่ confirm นะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับใครที่กำลังลุ้นก็ต้องทำใจนะครับถามในมุมผมว่าอยากได้คอนเต้ไหมจริงๆผมก็รู้สึกอยากได้เหมือนกันนะเพราะผมรู้สึกว่าเชลซีชุดนี้มันต้องการโค้ชที่กระหายในชัยชนะนะครับคอนเต้เนี่ยกระหายในชัยชนะจนถึงขั้นที่ตั้งชื่อลูกสาวว่าวิกตอเรียนะครับที่แปลว่าชัยชนะเลยนะครับแกคลั่งเรื่องนี้มากตอนคุมเชลซีทุกคนก็ทราบอยู่คุมเชลซี2ปีก็ได้แชมป์ทั้ง2ปีพรีเมียร์ลีกกับ FA คัพนะแต่อันนั้นก็คือในมุมความอยาก แต่ถ้าให้วิเคราะห์ตามหลักความเป็นจริงผมว่าเป็นไปได้ยากมาก ยากตรงไหนเอาในมุมสโมสรก่อนสโมสรชอบโค้ชที่ว่านอนสอนง่าย คอนเต้นี่เป็นนักไฟมืออาชีพนะครับแล้วก็สโมสรต้องการโค้ชที่ทำงานกับดาวรุ่งได้ค่อนข้างดีแต่คอนเต้ไม่ใช่สไตล์แบบนั้นในมุมสโมสรผมว่าอาจจะไม่ได้ปลื้มอันโตนิโอคอนเต้ส่วนในมุมคอนเต้เองผมคิดว่า เขาน่าจะไม่ได้อยากกลับมาคุมเชลซีตอนนี้เหมือนกันเพราะอะไร เขาคือโค้ชที่คุมทีมไหนอะต้องการที่จะรู้สึกว่าทีมนั้นมันมีโอกาสคว้าแชมป์ คุมแล้วปั้นคว้าแชมป์ได้แต่ไอ้ปั้นคว้าแชมป์นี่หมายถึงว่ามีนักเตะที่ดีอยู่แล้วพร้อมไล่ล่าความสำเร็จอยู่แล้วของเชลซีมันอยู่ในช่วงตั้งไข่ดาวรุ่งเยอะแยะเต็มไปหมดมันยังเร็วเกินไปที่มาคุมปุ๊บแล้วคุณจะเอาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที คอนเต้เป็นคนที่คุมทีมและต้องการให้ความสำคัญเรื่องนี้ผมก็เลยมองว่าทั้งในมุมสโมสรทั้งในมุมของคอนเต้เนี่ยผมว่ายากทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นข่าวกับคอนเต้ดูแล้วเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ เมื่อคืนไม่ได้มีแค่เรื่องของอันโตนิโอคอนเต้ด้วยนะครับเกี่ยวกับกุนซือเนี่ยมีชื่อรูเบนอโมริมด้วยรูเบนอโมริมเป็นรายงานจากซามี่ม็อกเบลคนนี้ tier 2นะครับเขาก็บอกอารมณ์ประมาณว่าถ้าจบซีซั่นแล้วโค้ช คนนี้อย่างอโมริมเนี่ย ว่างงานอยู่ยังไม่ได้ไปคุมทีมไหนนอกจากสปอร์ติ้งเนี่ยแล้วเชลซีรู้สึกว่าอโมริมเป็นไปได้ก็อาจจะลองนะครับทีนี้ครับเรื่องของอโมริมเนี่ยมันมีรายงานจากฟาบิโซโรมาโนคนเดิมครับเขาบอกว่าจนถึงตอนนี้เชลซียังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเชลซีจะรอรีวิวพอชหลังจบฤดูกาลก่อนแล้วตอนนี้ก็ใกล้จบซีซั่นแล้วไม่ต้องรีบดังนั้นข่าวที่ว่าเชลซีไปตกลงกับโค้ชคนนู้นข่าวตกลงกับโค้ชคนนี้ไม่เป็นความจริงจ่ายเงินค่าเครื่องบินให้โค้ชคนนี้ก็ไม่เป็นความจริงส่วนในมุมอาโมริมนะครับเขาก็กำลังรอดูข้อเสนออยู่เคยติดต่อกับลิเวอร์พูลดีลล่มไปแล้วเคยติดต่อกับเวสต์แฮมแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นความฝันของอาโมริมนะครับเขาก็อยากจะคุมทีมในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันคาดว่าซัมเมอร์นี้น่าจะมองหาโอกาสแน่แต่ยังไม่ได้คุยอะไรหรือตกลงอะไรกับเชลซีทั้งนั้นโรมาโน่ confirm นะครับเอาไปว่าเรื่องโค้ชก็ตามนี้นะครับเกี่ยวกับคอนเต้เนี่ยไม่น่าเป็นไปได้เลยเกี่ยวกับอาโมริมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่กับณตอนนี้ก่อนจบซีซั่นเป็นไปไม่ได้ถ้าจะลุ้นรูเบนอาโมริมก็คงต้องเป็นตอนซัมเมอร์นะครับอ่ะเคลียร์กันต่อกับที่เรื่องของผู้รักษาประตูเอาที่มันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วก็คือข่าวนี้ครับ เป็นรายงานจากอเล็กซ์ครูกนะครับนักข่าวของ Talk Sport นะครับคนนี้ความน่าเชื่อถือไม่เยอะอยู่แล้วครับ tier 3 tier 4เลย เขาบอกว่าเชลซีสนใจเจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันในข่าวบอกว่าเอเวอร์ตันอาจจะต้องขายนักเตะเยอะครับส่วนการเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเทคโอเวอร์ใหม่ไม่สำเร็จถ้าการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรใหม่ไม่สำเร็จเงินทุนเอเวอร์ตันไม่เพียงพอและถ้าเกิดไม่มีเงินมาหมุนเลยเนี่ยพวกเขาอาจจะมีความเสี่ยงผิดกฎ PSR 3 ปีซ้อนแล้วก็อาจจะโดนตัดแต้มฤดูกาลหน้าได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเอเวอร์ตันก็เลยอยากจะขายพิกฟอร์ดนะข่าวมันก็ออกมาประมาณนี้นะครับซึ่งเหมือนที่บอกไปอเล็กซ์ครูกเนี่ยความน่าเชื่อถือยังไม่เยอะนะครับผมว่าฟังหูไว้หูข่าวนี้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่คนก็ถามกันเยอะก็คือเรื่องของแอรอนแรมสเดลอันนี้คนที่รายงานน่ะพอใช้ได้ก็คือ tier 2ซามี่ม็อกเบลเขาบอกว่าเชลซีนะครับเชลซีเนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นกับโกคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็กำลังจับตาดูสถานการณ์แอรอนแรมสเดลของอาร์เซนอลด้วยความสนใจ ข่าวเนี้ยผมว่าจะวิเคราะห์ยากนิดนึงเพราะว่าอะไรคือนักข่าวไม่ใช่สายเต้าเหมือนข่าวคอนเต้เหมือนข่าวจอร์แดนพิกฟอร์ดตะกี้แต่ถ้าให้วิเคราะห์ผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าอะไร เชลซีเพิ่งลงทุนซื้อโกใหม่โรเบิร์ตซานเชสมาเพิ่งซื้อยอเยเปโตรวิชมา2คนนี้ค่าตัวรวมกันก็เกือบ40ล้านปอนด์นะครับผมเลยมองว่าเชลซีไม่น่าจะรีบซื้อโกเพิ่มหรือถ้าเกิดนอกจาก2คนนี้เรายังมีเด็กที่รอปั้นอยู่ก็คือกาเบรียลซาโลนีนาเรามีโกที่มีแววอยู่3คนในทีมตอนนี้ผมว่าเป็นตำแหน่งที่มันไม่ได้แบบจำเป็นต้องรีบจำเป็นต้องไปเอาขนาดนั้นเลยผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะถ้าเชลซีจะเอาแอรอนแรมสเดลไม่ใช่แรมสเดลไม่เก่งนะครับปีที่แล้วกับอาร์เซนอลเขาก็ช่วยอาร์เซนอลไว้เยอะนะครับแต่ผมมองว่าเชลซียังไม่จำเป็นต้องซื้อโกขนาดนั้นในมุมของผมนะแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงก็ลองบอกกันมาได้แล้วก็เราไม่รู้ด้วยครับว่าความมั่นใจของแรมสเดลตอนนี้มันจะอารมณ์ประมาณไหนเพราะว่าหลังๆถ้าเราสังเกตเนี่ยเวลาที่ดาบิดรายาไม่ได้ลงแล้วแรมสเดลได้ลงบ้างก็ฟอร์มดูหลุดๆไปนะถ้าเทียบจากซีซั่นก่อนนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่ต้องเคลียร์ให้ชัดก็คือเรื่องของแจ็คกิลิชนะครับมันมีข่าวลือว่าเชลซีสนใจเอาแจ็คกิลิชมาแทนราฮีมสเตอร์ลิงเรื่องนี้ฟาบริซิโอโรมาโนก็บอกว่าค่อนข้างแปลกใจตอนนี้เห็นข่าวกิลิชกับเชลซีแต่จากแหล่งข้อมูลของเขาโรมาโนบอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้เลยและทางซิตี้ก็ยังไม่เคยคุยเรื่องอนาคตของกิลิชด้วยคุยเป็นการภายในอะไรก็ไม่มีทุกอย่างเงียบหมดนะครับเพราะฉะนั้น โรมาโนบอกว่าสายข่าวเขานะ ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเรื่องของแจ็คกิลิชแล้วก็เชลซี แจ็คกิริชปีที่แล้วจริงๆเล่นดีมากนะครับมีส่วนสำคัญกับการได้แชมป์ยุโรปของแมนซิตี้ด้วยแต่ปีนี้ฟอร์มตกหนักมากครับแล้วก็เจ็บบ่อยทำให้ตอนนี้เชื่อป่ะแจ็คกิริชมีส่วนกับประตูในพรีเมียร์ลีกน้อยกว่ามิคาโลมูดริกอีกมูดริกยิง4จ่าย2ในพรีเมียร์ลีกแจ็คกิริชเพิ่งยิง3จ่าย1ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วก็จำนวนเกมลงสนามก็ไม่ได้หนีกันเยอะขนาดนั้นด้วยปีนี้ฟอร์มตกหนักมากๆนะครับซึ่งไอ้ตำแหน่งปีกเนี่ยผมว่าเชลซีถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะข่าวกับกิริชผมว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากถ้าจะมีการเปลี่ยนเชลซีอาจจะปล่อยสเตอร์ลิงหรือมูดริกคนใดคนหนึ่งและไปล่านิโก้วิลเลียมส์ของบิลเบาอันนั้นดูมีความเป็นไปได้มากกว่าแล้วก็ค่าตัวก็ไม่ได้แพงเมื่อด้วย40กว่าล้านก็พอซื้อได้แล้วนะครับอันนี้คือพวกข่าวที่ต้องเคลียร์ต่างๆนานาหวังว่าจะ get กันมากขึ้นนะครับก็ฝากแชร์ข้อมูลข่าวสารนี้ด้วยทีนี้ครับเรามาดูไออันที่เราไม่ต้องมากงไม่ต้องมากรองอะไรนะครับมาดูอันที่มีความน่าเชื่อถือครับเป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับ tier 1จากเทเลกราฟนะครับบอกว่าสเปอร์กำลังวางแผน2แบบในซัมเมอร์นี้ครับคือถ้าไม่ได้ไปเล่น UCL งบก็จะไม่เยอะแผนเสริมทัพก็อีกแบบแต่ถ้าแซงแอสตันวิลล่าคว้าโควต้า UCL ได้งบก็อาจจะเยอะขึ้นซึ่งในแผนเนี่ยมีชื่อสนใจคอนเนอร์กาลาเกอร์ของเชลซีด้วยตอนนี้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวนอกจากนี้ครับสเปอร์ก็อยากจะแก้กองหลังครับสนใจลอยเคลลี่เอามาแก้ปัญหา set piece ที่หลวมอยู่ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ยังไม่รู้ครับว่าเชลซีจะเอายังไงกันแน่กับอนาคตของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับจะขายจะต่อสัญญาหรือจะเสี่ยงดวงกับสัญญาปีสุดท้ายก็เดี๋ยวมารอดูกันแต่ไอเสี่ยงดวงกับสัญญาปีสุดท้ายไม่น่าเป็นไปได้นะครับผมว่าซัมเมอร์นี้คงรู้แหละว่าอยู่ต่อหรือย้ายนะครับเลือกได้ผมก็อยากให้อยู่ต่อนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันครับในเกมลีกที่เชลซีจะเจอกับสเปอร์คืนนี้มันมีรายงานจากคีแรนกิลนักข่าวของ Daily Mail ปกติก็ tier ไม่ได้สูงครับแต่ผมลองอ่านเนื้อเต็มดูแล้วอ่ะเขาคงได้รับข้อมูลจากแฟนบอลเชลซีมาอีกทีก็อาจจะพอเป็นไปได้เขาบอกว่าเชลซีนะครับกลุ่มแฟนบอลโดยกลุ่มที่ชื่อว่า We Are the Shade นะครับเขาจะติดตั้งแบนเนอร์คอนเนอร์กาลาเกอร์ในเกมคืนนี้นะด้วยข้อความว่า Chelsea since birth นะครับหรือที่แปลเป็นไทยก็คือเชลซีตั้งแต่เกิดนั่นเองสื่อถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่อยู่กับเชลซีมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับคาดว่าจะเป็นภาพกาลาเกอร์สวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วก็จะมีขนาดแบนเนอร์เท่ากับของเตียโกซิลวาเท่ากับของรีสเจมเท่ากับของโทมัสทูเคิลบนอัฒจันทร์ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับมันก็ feel ประมาณนี้ครับเหมือนที่เคยมีแบนเนอร์เตียโกซิลวาอยู่นะครับซึ่งแฟนบอลต่างประเทศก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไป บางคนก็บอกเข้าใจได้นะครับคือคืนนี้เจอสเปอร์พอดีเอาไว้ข่มหน่อยเพราะว่าสเปอร์อยากได้กัลลาเกอร์ก็ข่มหน่อยว่านี่คือนักเตะของเราแต่อีกความเห็นหนึ่งก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันน่าจะรออีกนิดไหมถ้าจะมีแบนเนอร์ของกัลลาเกอร์เพราะว่าเพิ่งมาเล่นดีจริงๆก็เพิ่งปีนี้เองระวังเดี๋ยวจะเป็นแบบเมสันเมาท์สุดท้ายก็ย้ายอยู่ดีแล้วอนาคตของกัลลาเกอร์ก็ยังไม่แน่นอนด้วยนะครับก็มีความเห็นที่มันแตกต่างกันบนโลกโซเชียลแฟนเชลซีในไทยมองยังไงครับควรมีหรือไม่ควรมีลองพิมพ์บอกกันมานะส่วนตัวผมมองว่า น่าจะเป็นการทำเพื่อบัฟทางสเปอร์ แต่ถ้าเอาความเหมาะสมจริงๆ ผมก็ยังรู้สึกว่ายังเร็วไปนิดนึงที่แบบจะมีแบนเนอร์ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ได้ด้อยค่านักเตะนะ แต่ผมมองว่าแต่ละคนที่มีอ่ะอย่างทูเคิลอ่ะเขาพาเราเป็นแชมป์ UCL มาใช่ไหมอย่างซิลวานี่อยู่กับเรามาเป็นระดับตำนาน ผมเข้าใจได้แต่ผมว่ากาลาเกอร์อาจจะยังเร็วไปนิดนึง แต่ไม่ได้ด้อยค่าน้องยังเชียร์แล้วก็อยากให้น้องอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับ อ่ะจากเรื่องของคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับมาอัปเดตความพร้อมคืนนี้หน่อยครับก็มีเรื่องน่าปวดหัวเต็มไปหมดเลยนะครับโปเชติโน่ยืนยันว่าเตียโกซิวากับอักเซลดิซาซี่ลงไม่ได้นะครับเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับบอกว่า มันไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีนักเตะคนไหนกลับมาได้เลยจากนัดที่แล้วแถมยังต้องมีชื่อซิวากับดีซาซี่ใน list ตัวเจ็บอีกเราจะหมดสิทธิ์ใช้งานพวกเขานะครับพอชไม่ได้บอกว่าเจ็บหนักขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวรอ confirm อีกทีภาวนาให้ไม่หนักละกันเราจะได้ลุ้นเห็นเตียโกซิวาในนัดปิดซีซั่นสักหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพอชบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับรีวายโควิลอาจจะพร้อมในเกมวันอาทิตย์เจอกับเวสต์แฮมบอกว่าตอนนี้เชลซีกำลังทำงานด้านแท็กติกกับ2คนนี้อยู่ครับมีการประชุมทีมมีการซ้อมลูกตั้งเตะซึ่งเราอาจจะเห็นเอ็นคุนคูก่อนปิดซีซั่นค่อนข้างแน่ส่วนมาโลกุสโตนะครับมีพี่แฟนช่องท่านหนึ่งนะครับเขาไปสนามซ้อมคอปแฮมมาบอกว่าได้คุยกับมาโลกุสโตนะครับใน session การซ้อมเมื่อวานนี้แล้วก็กุสโตบอกกับพี่เขาว่า น่าจะพร้อมในเกมเจอกับเวสต์แฮมนะครับกุสโตเอ็นคุนคูโควิลพวกนี้อาจจะกลับมาในเกมเจอกับเวสต์แฮมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พอชพูดถึงการให้โอกาส Noni Madueke ด้วยครับที่ช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีพอชบอกว่ามาดูเอเคกำลังทำได้ดีเพิ่งยิงประตูใส่วิลล่าได้เขาพัฒนาเยอะมากๆตอนที่ไม่มีลูกบอลแต่ถามว่ายังต้องปรับปรุงเพิ่มอีกไหมก็ต้องปรับปรุงเพิ่มเช่นกันเรื่องตอนไม่มีบอลแล้วก็เรื่องของเกมรับด้วยซึ่งผมตั้งใจที่จะใช้ประโยชน์จากความสามารถของเขามากขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลตอนนี้ทุกเกมคือความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเราและยิ่งการได้เจอกับสเปอร์มันยิ่งเป็นเกมที่น่าลงเล่นมากๆนะครับคืนนี้เราเตะ 1:30 นะครับเจอกับสเปอร์เล่นบ้านของเราเชลซีผลงานพักหลังไม่ดีครับไม่ชนะมา3นัดติดต่อกันแล้วสภาพทีมก็ตัวเจ็บเยอะนะครับเรียกว่าตัวเจ็บมากกว่าตัวใช้งานได้เราจะไม่มีโฟฟาน่าลาเวียกุสโตชิลเวลเอนโซลิเจมอูโกชุกูชุกูเมกาโควิลซิวาดีซาซี่เอ็นคุนคูแล้วก็ต้องรอเช็คฟิตสเตอร์ลิงกับโรเบิร์ตซันเชสด้วยนะครับเท่ากับว่าเจ็บ12เช็คฟิต2แย่ชิบหายนะครับด้านสเปอร์นะครับกำลังฟอร์มตกเช่นกันนะครับแพ้เกมลีกมา2นัดรวดนัดล่าสุดแพ้อาร์เซนอลคาบ้านแต่สเปอร์ยังมีลุ้นจบ top four ถ้าเก็บเกมตกค้างได้หมดนะครับสภาพทีมสเปอร์เขาจะไม่มีโซโลมอนฟอสเตอร์อูโดกี้เซโซยงนะครับเดวิสก็เจ็บปิดซีซั่นล่าสุดติโมแวร์เนอร์นี่ก็บาดเจ็บหนักนะครับปิดซีซั่นเช่นกันและอาจจะเป็นนัดสุดท้ายกับสเปอร์ไปแล้วด้วยเพราะว่ายังไม่รู้ว่าสเปอร์จะใช้ออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรกับแวร์เนอร์หรือเปล่า เกร็ดน่าสนใจนะครับเชลซีแพ้แค่นัดเดียวครับในการเจอกับสเปอร์10นัดหลังสุดนะครับที่เหลือชนะ7เสมอ2แพ้1แต่เชลซีเจอกับทีม5อันดับแรกและผลงานไม่ค่อยดีปีนี้ครับชนะแค่เกมเดียวก็คือชนะสเปอร์นั่นแหละ พาลเมอร์มีสถิติที่ดีเวลาลงเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเพราะว่าทำประตูในบ้านมา 7 นัดติดต่อกันละสเปอร์มีสถิติเกมเยือนไม่ดีเลยครับ 10 นัดหลังสุดในลีกชนะแค่ 2 เกมเท่านั้น แล้วก็เก็บคลีนชีทได้แค่ 2 นัดจาก 24 นัดหลังสุดนะครับรายชื่อที่คาดจาก WhoScored นะครับเชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นเปโตวิชนะครับ back four เป็นคูคูริยาบาเดียชิลชาโลบาอัลฟี่กิลคริสโอ้โหกูเห็นรายชื่อแล้วกูเครียดเลย back four กู นะฮะคู่กลางครับเป็นกาลาเกอร์กับไกเซโดตัวรุกเป็นมูดริกพาลเมอร์มาดูเอเคแล้วก็กองหน้าแจ็คสันถ้าจะมีเปลี่ยนก็รอดูปีกซ้ายว่าสเตอร์ลิงจะ ฟิตกลับมาลงสนามได้หรือยังที่เหลือก็มีโอกาสออกมุมนี้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะกองหลังเจ็บจนไม่มีตัวเลือกแล้วก็ต้องใช้ประมาณนี้แหละสเปอร์ 4-2-3-1 เหมือนกันครับโกเป็นวิคาริโอ back four เป็นปอโรเป็นโรเมโรฟันเดอร์เฟนแล้วก็เอเมซงนะครับคู่กลางเป็นปาร์ซากับบิซูมาตัวรุกจะเป็นเบรนแดนจอห์นสันเจมส์แมดิสันซนทึงมินแล้วก็กองหน้าเป็นริชาร์ลิซง จุดที่น่าสนใจคือสเปอร์เป็นทีมที่ครองบอลเยอะนะครับเล่นแผน inverted fullback 2 ข้างเพราะฉะนั้นแบ็ก2ข้างเนี่ยช่วงบุกเขาจะหุบเข้ามายืนเป็นกองกลางเลยช่วยบิซูมาส่วนปาร์ซาจะดันสูงเป็นตัวฟรีตัวอิสระอันนี้คือแผนของทางสเปอร์เขาครองบอลเยอะแต่ถามว่ามีจุดอ่อนไหมผมดูสเปอร์บ่อยอยู่เหมือนกันสเปอร์เป็นทีมที่รุกดีมากแต่ข้อเสียคือป้องกันเกมสวนกลับไม่ค่อยดีเพราะอะไร ช่วงที่สเปอร์บุกอยู่อ่ะเหมือนที่บอกแบ็กสองข้างเขาหุบเข้ากลางและช่วงที่โดนคู่ต่อสู้สวนกลับอ่ะแบ็กกลับไปประจำการด้านข้างไม่ทัน ถ้าจะหวัง ทำอะไรสเปอร์คุณต้องหวังโจมตีเกมสวนกลับด้านข้างเลยครับช่วงที่เขาไม่มีตัวป้องกันด้านข้างตรงนี้แหละถ้าจะเล่นงานถ้าถามผมเกมนี้ คือว่ากันตามตรงเนี่ยสภาพทีมสเปอร์ดีกว่าฟอร์มการเล่นสเปอร์ไม่ค่อยดีแต่ถามว่าองค์รวมสเปอร์ก็ยังดีกว่าเรานะ แต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีอยู่เหมือนกันครับแล้วปีนี้เชลซีเล่นเกมในบ้านเจอทีมใหญ่ๆเนี่ย มักจะไม่ค่อยแพ้ มักจะไม่ค่อยแพ้ ผมว่ามีโอกาสแบ่งแต้มได้คืนนี้ อาจจะออกเสมอแบบยิงกันเยอะเพราะเกมรับห่วยทั้งคู่ผมว่า 2-2 อ่ะเพียงแต่เอาจริงๆป่ะ ผมไม่มีลางกันนะผมรู้สึกว่าเชลซีแม่งเป็นทีมกาชาคือตอนนี้เราห่วยมา3นัดแล้วใช่ป่ะเราไม่ชนะนัดล่าสุดเราแพ้อาร์เซนอลแล้วเราตกรอบ FA ครับเราห่วยมา3นัดแล้วไม่แน่นะเว้ยคืนนี้แม่งอาจจะเป็นกาชาผีเข้าก็ได้อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับเดี๋ยวผมคงต้องพักรักษาสุขภาพหน่อยครับช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเดี๋ยวตื่นมาดู full match ตอนเช้าแทนนะครับก็ฝากแฟนเชลซีเชียร์กันด้วยนะเดี๋ยวผมตื่น 7 โมงมาดู full match แล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์แท็กติกจัดเต็มให้ตอนเช้านะครับอ่ะก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok การันตีโรงเรียนดีแน่นอนส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้นะครับฝากร้านน้ำหอม Kodcool Perfume นี่ก็เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันนะครับทักไปสั่งซื้อกันได้เลยการันตีใช้ดีแน่นอนมีคุณภาพนะครับกิจกรรมสิงห์ World of Football กับ Petr Boat รอชมรายละเอียดกันได้กลางเดือนหน้าผมจะไป อังกฤษแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่าย Vlog Exclusive มาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็ตะกี้ภาพไม่ขึ้นฝาก Kodcool Perfume อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ใช้ดีแน่นอนไปอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะครับ มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Petr Boat ด้วยนะครับ รวมไปถึงเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าไปสั่งซื้อมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Petr Boat ด้วยเช่นกันนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย